สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของ อบรมค่าย2นะในหัวข้อเรขาคณิตนะคะ จากที่เราทราบว่าในตัวค่าย1นะคะเราได้เรียนรู้เรื่องความรู้พื้นฐานทางเรขาคณิตไปแล้วนะคะแล้วก็เรื่อง ที่เกี่ยวข้องกับสามเหลี่ยมแล้วก็วงกลมนะรวมถึง รูปหลายเหลี่ยมนะคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูเนื้อหาในค่าย2นะคะซึ่งมีอะไรบ้างนะคะ ก็เริ่มต้นจากบทที่5นะคะต่อเนื่องจาก ในค่าย1นะคะบทที่5เราจะกล่าวถึงทฤษฎีบทของเมเนลอสและเชวานะคะ ซึ่ง2ทฤษฎีบทนี้นะคะก็จะมีบทบาทสำคัญเป็นเรื่องเกี่ยวกับ จุด3จุดนะคะว่าอยู่บนเส้นตรงเดียวกันไหมนะคะหรือ ทฤษฎีบทที่กล่าวว่าเส้นตรง3เส้นตัดกันที่จุดจุดเดียวกันหรือเปล่านะคะก็จะเป็น2ทฤษฎีบทนี้นะคะ ส่วนบทที่6จะพูดถึงพื้นฐานความรู้ของพื้นที่นะคะ พื้นที่ก็จะมีรูปหลายเหลี่ยมแล้วก็การประยุกต์ใช้นะเป็นเรื่องการคำนวณหาอัตราพื้นที่ของรูปที่1หารด้วยรูปที่2อะไรพวกนี้นะคะแล้วก็บทที่7จะกล่าวถึงตรีโกณมิติ ซึ่งเราก็จะรู้ตรีโกณมิติพื้นฐานกฎของไซน์กฎของโคไซน์เพื่อนำไปใช้ ในการ พิสูจน์นะคะหรือคำนวณค่าต่างๆ ส่วนในหัวข้อสุดท้ายนะคะของค่าย2ก็จะกล่าวถึงอสมการเรขาคณิตเบื้องต้นนะซึ่งครูก็จะรับผิดชอบ2บทแรกเช่นเดิมนะคะคือทฤษฎีบทเมเนลอสเชวาแล้วก็พื้นที่นะส่วนอาจารย์ธนวิทย์จะรับผิดชอบบทที่7กับ8นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูเนื้อหาในบทที่5นะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะเราก็เริ่มต้นด้วย เมเนลอสนะทฤษฎีบทเมเนลอสเนี่ยแล้วก็เชวาก็จะเกี่ยวข้องกับสามเหลี่ยมอย่างที่เมื่อกี้บอกไปแล้วแต่ สองส่วนนี้ต่างกันอย่างไรนะเรามาดูทฤษฎีบทที่1ที่เกี่ยวข้องก่อนเราจะพูดถึงเมเนลอสนะคะ ตัวทฤษฎีบทของเมเนลอสเนี่ย ตัวเมเนลอสนะคะก็จะกล่าวถึงว่าถ้าเรามีจุดอยู่3จุดนะคะใดๆการที่จุด3จุดนั้นจะอยู่บน เส้นตรงเดียวกันนั้น ได้หรือไม่ ก็จะต้อง มี เงื่อนไขนะคะที่เป็นจริง นะ ดังนี้นะคะดังในสมการที่ครูวงไว้นะคะ ก็นั่นหมายความว่าถ้าเรากำหนดให้สามเหลี่ยม ABC เป็นสามเหลี่ยมใดๆนะแล้วก็มีเส้นตรงที่ชื่อว่า L นะตัดด้าน AB และด้าน AC ตัดกันโดยที่เราเห็นจุดตัดเนี่ยอยู่บนด้าน นะเขาเรียกตัดแบบภายในนะคะส่วน จุดที่3นะคะที่เส้นตรง L ไปตัดกับด้าน BC อันนี้เป็นการตัดแบบ จุดมันอยู่ภายนอกด้านนะคะ เพราะนั้นเราก็จะเห็นว่าเรามีจุด D E และ F นะคะ ซึ่งเรียงตัวกันลักษณะเช่นนี้ เราจะกล่าวว่า ถ้านะคะ D E F นะคะ เป็นจุด 3 จุด ซึ่งเรียงตัวกันหรืออยู่บนเส้นตรงเดียวกันนั้นได้ ก็จะต้องมีคุณสมบัติ ดังนี้ก็คืออัตราส่วนของความยาวด้าน AD นะคะ ต่อ DB สังเกตนะว่ามันจะเป็นลักษณะการหมุนแบบทวนเข็มโดย A เป็นจุดเริ่มต้นนะคะของการหมุนนะ AD นะต่อด้วย DB คูณด้วยนะคะ BF มันจะไปถึงจุดตัดนั้นก่อนนะส่วนด้วย CF หรือ FC ก็ได้ แล้วก็คูณด้วยนะคะ CE ต่อด้วย EA หรือ AE ก็ได้ ต้องมีค่าเป็นเลข1นะคะอันนี้ถ้าเกิดเราจะใส่ตัวเส้นที่เป็นเส้นตรงที่ลากผ่านจุด3จุดนี้ก็คือเส้นตรง L นะคะ ซึ่งมีสีน้ำเงินหน้าตานี้เนาะ คราวนี้เดี๋ยวเราไปลองดูบทพิสูจน์กันนะคะว่าการพิสูจน์เมื่อกี้มันเป็นลักษณะคือก็ต่อเมื่อนะคะ ก็คือว่าจะเป็นอย่างนี้ได้ก็ต่อเมื่อนั่นเองนะคะมีคุณสมบัติทางด้านขวามือและในทางกลับกันนะคะ ถ้าเราได้อัตราส่วนทางด้านขวามือแล้วเราก็นะจุด3จุดที่ว่าเนาะก็จะอยู่บนด้านนะที่เป็นอาจจะเป็นด้านที่ต่อออกมาเนาะจุด3จุดเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จะอยู่บนด้านเดียวกัน เพราะฉะนั้นมันก็จะพูดแบบก็ต่อเมื่อนั่นเองนะ เดี๋ยวจะสรุปตอนท้ายอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาดูบทพิสูจน์ก่อนนะ ตัวบทพิสูจน์ก็คือว่าเราจะสร้างเส้นขนานมาเส้นหนึ่งนะคะโดยที่จุด C นะคะ เป็นจุดที่เราลากเพื่อให้ C นั้นนะคะ ลากขึ้นไปจากจุด C และขนานกับด้าน AB ของเรานะคะ แล้วอันนี้เราไม่ได้กำหนดจุดตัดใช่ไหม เราก็เลยกำหนดจุด P ขึ้นมานะคะ เป็นจุดที่มันตัดกับ EF นะคะ ก็จะเห็นว่ามีจุด P ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะลากเส้นตรงก่อนนะคะ ที่ผ่านจุด C ขนานกับ AB ตัดกับ EF ที่จุด P นะ เพราะนั้นก็คือเส้นประรูปนี้นะเมื่อเราลากตัวเส้นขนานเกิดอะไรขึ้นนะคะ ส่วนที่1เราก็จะเห็นมุมตรงข้าม มุมตรงข้ามที่1ก็คือมุม E นะคะ บนล่างมีขนาดเท่ากัน มุมต่อไปที่เท่ากันก็คือมุมแย้งใช่ไหมคะ มุมแย้งที่1ก็คือมุม A ก็คือ ADE หรือ ADP มีขนาดเท่ากับมุม CPD ก็คือแย้งรูปสีเหลืองนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือมุมแย้ง ที่อันนี้เขาเรียกอะไร มุมที่อยู่ด้าน เดียวกัน นะฝั่งเดียวกันนะคะของเส้นตัด แต่นี่มันอยู่คนละมุมก็คือมุม D dog ที่ชื่อว่า BDP นะอยู่ด้านในของเส้นขนานคู่นี้ ส่วนอีกมุมหนึ่งก็คือ CPF จะอยู่ที่ด้านนอกนะของเส้นขนาน ซึ่งมุมสีเขียวเนี่ยก็มีขนาดเท่ากัน ทีนี้เมื่อเราได้หน้าตาอย่างนี้แล้ว สิ่งที่เราจะเห็นก็คือ 1 เรามีมุมที่เท่ากันเป็นคู่แล้วก็คือ คู่สีเหลืองนะคะมีขนาดเท่ากัน แล้วก็ BDE นะก็เท่ากับ CPF อ่ะอันนี้ก็เท่ากัน เพราะนั้นเกิดสามเหลี่ยมคล้ายแน่นอนนะคะ โดยที่สามเหลี่ยมคล้ายแบ่งเป็นหลากหลายคู่เลยนะเรามาดูคู่แรก นะถ้าเราจะระบายสีเนาะ มาดูคู่แรก คู่แรกก็คือ คู่ ADE นะคะก็คือคู่แรกด้านบน กับด้านล่าง อันนี้คล้ายกันนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามุมตรงข้ามมีขนาดเท่ากันนะคะแล้วก็ มุม D กับ มุม P มีขนาดเท่ากัน เพราะนั้นอันนี้ก็เป็นมุมที่เหลือก็ต้องเท่ากันใช่ไหมนี่ก็คือความ คู่ที่ 1 ที่เราเจอ ถัดจากนั้นเรามาดูคู่ต่อไป คู่ต่อไปที่จะเป็น สามเหลี่ยมคล้ายอีกคู่หนึ่งก็คือคู่ของ BDF นะคะก็คือยาวๆหน้าตานี้ F ไปถึงนี่เลยนะคะ BDF กับ CPF อันนี้เท่ากันเพราะอะไร เพราะว่าเมื่อกี้อย่างที่บอกคือเรามีมุมด้านบนก่อนใช่ไหมคะ มุมด้านบน มุม D กับมุม C ตรงนี้เท่ากัน และไอ้เจ้ามุม F ก็คือมุมขนาดเดียวกัน ดังนั้นมุมที่เหลือ ก็ต้องเท่ากัน เพราะนั้นสามเหลี่ยมคล้ายคู่ที่ 2 นี้ก็จะเห็นชัดถ้าวาดรูป ออกมาด้านนอกนะคะ คราวนี้ถ้าคู่แรกนะคะ คล้ายกันแล้วได้ไหล คู่ ADE นะคะ ก็จะมีความยาวด้าน AD ต่อ PC ย่อมเท่ากับ AE ต่อด้วย EC อันนี้เรามีความรู้เรื่อง สามเหลี่ยมคล้ายมาแล้วใช่ไหมเราก็ลาก เรารู้ว่ามุมมันต้องเท่ากันนะคะสามมุม และเราก็ได้อัตราส่วนของด้านนะที่สมในกันนะจะเป็นอัตราส่วนที่เท่ากัน ส่วนอีกคู่หนึ่งนะคะ BFD สามเหลี่ยม BFD คล้ายกับ CPF เพราะฉะนั้นเราจะได้อัตราส่วนด้าน BD dog เนี่ย BD นะต่อด้วย PC ย่อมเท่ากับ BF อันนี้เราใช้ความยาวทั้งหมดนะ BF ต่อด้วย CF เมื่อได้2คู่นี้นะคะ เท่ากันเสร็จ เราก็เอามา ทำในลักษณะเนื่องจากเป็นการพิสูจน์ขาไปใช่ไหมพิสูจน์ขาไปก็คือสิ่งที่ต้องการ ที่เป็นผลจากการพิสูจน์ก็คืออะไร อัตราส่วนเมื่อกี้ที่พูดว่าอะไรคะ AD ต่อ DB คูณด้วย ครูจะพาให้เราดับนะ BF CF คูณด้วย CE EA ย่อมต้องเป็น 1 ทีนี้มันเป็น 1 จริงหรือเปล่า เราก็ เอาไอ้เจ้าอัตราส่วนทั้ง 3 คู่นะคะ มาใส่ ซึ่ง AD ต่อ BD อันนี้มายังไง เรามาจับคู่ที่ 1 นะคะ เราอยากได้ AD ต่อ DB ก็ไปสวิชเอาสมการนะ จะเรียกว่าสมการหมายเลขแล้วกันเนาะ เพราะงั้นครูก็จะใส่เป็นสมการหมายเลข 1 กับหมายเลข 2 เพราะนั้นถ้าเราอยากได้คู่ AD ต่อ DB ก็คือให้เอาสมการหมายเลข 1 เป็นตัวตั้งนะ ก็คือ AD ต่อ PC นะคะ หารด้วยอะไร BD ต่อ PC ย่อมเท่ากับนะคะ AE ต่อ EC หารด้วย BF ต่อด้วย CF ซึ่งมันก็กลายเป็น หารซ้อนใช่ไหมพอมันเป็นหารซ้อนแล้วก็ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับ เศษเป็นส่วนนะคะ งั้นก็จะได้หน้าตานะอย่างที่ครูกำลังจะแสดงให้ดูนะ เปลี่ยนหารเป็นคูณเนาะ กลับเศษเป็นส่วน เมื่อได้อย่างนี้ปุ๊บ PC เป็นไง ตัดกัน ดังนั้นเราก็เลย ได้นะคะ อัตราส่วน AD ต่อ BD นี่คือคู่นี้ละที่เราต้องการนะคะ ทีนี้ AD ต่อ BD ที่เราต้องการ มันไปเท่ากับอะไร มันไปเท่ากับ AE ทางขวาใช่ไหม หารด้วย EC คูณด้วย CF ต่อด้วย BF เราก็ไป ย้ายข้างสิใช่ไหม BF อยู่ล่างย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งก็เอาไปคูณด้านบนนะคะ เพราะนั้นเกิดการย้ายข้างเนาะ ย้ายข้างนะคะ เพราะนั้นจะจัดให้ดูเนาะ จากสมการเมื่อสักครู่นี้ที่เราได้นะคะ ก็ได้คู่นี้ คู่นี้ BF ก็ขึ้นมาไว้ด้านบน ส่วนใครอยู่ล่าง CF นะคะ CF ของเขาก็จะมาอยู่เป็น ตัวหารด้านล่าง ต่อไป AE ทางขวาใช่ไหม AE อยู่บน ก็สวิชมาทางด้านซ้ายมือก็ EC ก็จะเป็นตัวด้านบนแทนนะคะ ส่วน EA หรือ AE ก็จะมาอยู่ข้างล่างแทน เมื่อย้ายไปกันหมดเรียบร้อย ขวามือก็เป็นเลข1นั่นเองนะ ก็เหมือนกับ ย้ายข้างกันไปเนาะ หรือคูณตลอดด้วยนี้นะคะ มันก็เลยเป็น1 เพราะฉะนั้นเราก็จะได้สิ่งที่เราต้องการแล้ว คืออัตราส่วน3คู่นี้คูณกันแล้วเป็น1อันนี้คือขาไปจบ อันนี้มาดูขากลับ ตัวขากลับนะคะ ก็จะบอกว่าถ้าเรากำหนดสามเหลี่ยม ABC มานะคะ D กับ E เป็นจุดซึ่งอยู่บนด้านทั้ง 3 ตามลำดับ อาจจะเป็น D กับ E ก่อนนะคะ D กับ E เป็นจุดบนด้าน 2 ด้านตามลำดับ ส่วน F นั้นเป็นจุดที่อยู่บนส่วนต่อของ BC ออกไปอีก บอกว่าถ้า DEF อยู่บนเส้นตรงเดียวกันแล้ว แล้วก็นะทฤษฎีบท Menelaus ก็สามารถยืนยันได้ว่าอัตราส่วนเมื่อสักครู่นี้คูณกันเป็น 1 ส่วนบทกลับเป็นจริงหรือไม่ก็คือถ้ามีจุด 3 จุดดังกล่าวนะคะ ซึ่งสอดคล้องกับเงื่อนไขสมการนี้แล้ว ถามว่าจะเพียงพอหรือไม่นะคะ ที่จะสรุปว่าจุดทั้ง 3 นั้นอยู่บนเส้นตรงเดียวกัน ก็มาดูบทกลับในทฤษฎีบทที่ 5.1.2 นะคะ ทฤษฎีบทกลับก็คือกำหนดรูปสามเหลี่ยม ABC และให้ DE เนี้ยเป็นจุดที่อยู่บนด้าน AB กับ AC ส่วน F ก็เป็นจุดที่อยู่บนส่วนต่อของด้าน BC ถ้าตัวอัตราส่วนทั้ง 3 คูณกันแล้วเป็น 1 เราจะพิสูจน์ข้อความว่า DEF อยู่บนเส้นตรงเดียวกันนะคะ ก็คืออยู่บนลายเดียวกันนั่นเองนะคะ แสดงว่ามีซ้ายต้องการขวานะ ใช่ไหม P แล้ว Q เหมือน P แล้ว Q เรามาดูนะคะ ข้อความพิสูจน์ตรงนี้ทำยังไง ก็จะเริ่มจากกำหนด EF นะ เป็นเส้นตรงตัดด้าน AB ไปที่จุด G คราวนี้ถ้าเราจะมาพิสูจน์นะว่า DEF อยู่บนลายเดียวกันนะ อยู่บนเส้นตรงเดียวกัน เราก็ต้องมาบอกว่า G ต้องเป็นจุด D เป็นจุดเดียวกันนั่นเอง ก็จะทำให้เราได้ว่า DEF นั้นอยู่บนเส้นตรงเดียวกันแล้ว เพราะตอนนี้เรากำหนดให้ EF เนี่ยอยู่บนเส้นตรงเดียวกันอยู่แล้ว ก็เหลืออีกจุดหนึ่งนะ ซึ่งยังไม่แน่ใช่ไหม อย่าลืมว่า2จุดก็ต้องลากเส้นตรงได้ แต่อีกจุดหนึ่งอ่ะมันไม่แน่นะ มันอาจจะลอยอยู่บนนั้นก็ได้ใช่ไหม เพราะนั้นเดี๋ยวเรามาดูทฤษฎีบทกลับนะ เนื่องจากเรามีข้อความที่บอกว่าอัตราส่วนทั้ง3นะคะ คูณกันแล้วเท่ากับ1 เพราะนั้นถ้าเราบอกมันตัด AB ที่ G เพราะนั้นแทนที่เราจะใส่ D เราต้องไปใส่ G แทน ก็ใช้อัตราส่วนของ Menelaus เมื่อสักครู่นี้คือ AG ต่อ GB คูณด้วย BF นะ BF ก็พยายามไปหาจุดที่มันตัดแล้วนะ BF ต่อด้วย CF หรือ FC ก็ได้นะ คูณด้วย CE ต่อ EA ต้องเป็น 1 แต่จากสมมติฐานนะคะ เบื้องต้นของทฤษฎีบทก็คือบอกว่าเรามีอัตราส่วนนี้ขึ้นมานะคะ เพราะนั้นถ้า AD หารด้วย DB คูณด้วย BF ต่อนี้เท่ากับ 1 นั่นหมายความว่าอัตราส่วนคู่แรกย่อมมีขนาดเท่ากัน ถ้ามีขนาดเท่ากันนะโดยสมมุติให้ AG เป็น x AD เป็น y หน่วย อันนี้คือจากรูปเนาะถ้าเราไปกำหนดให้ AG มีขนาด x นะคะคืออาจจะยาว x ส่วน AD ยาว y หน่วย เพราะนั้น GB คือส่วนที่เหลือคืออะไร ก็คือเอา AB ลบด้วย x นะส่วน DB ก็คือ AB หักไปด้วย y คราวนี้เราก็มา ใช้อัตราส่วนตรงนี้แก้สมการนะก็จะพบว่า AB อันนี้เดี๋ยวเรามาลองคูณไขว้ดูนะอันนี้ก็จะกลายเป็นอะไร AB ลบ y คูณด้วย x ใช่ไหมต้องเท่ากับ y วงเล็บ AB ลบด้วย x ก็ไปแก้สมการเอาก็จะเห็นว่าเราจะมีอะไร AB คูณ x ลบ yx ใช่ไหมเท่ากับ AB คูณ y ลบด้วย xy เพราะนั้น xy ตรงนี้ขวาซ้ายก็มาลายหายไปมันก็เลยได้ว่า AB เราเอา x เป็นตัวตั้งก็ได้แล้วย้าย y มาทางด้าน ซ้ายมือก็จะได้ว่า AB คูณด้วย x ลบ y ย่อมต้องเป็น0แต่ AB มันเป็นความยาวของเส้นซึ่งมีขนาดเกินมากกว่า0อยู่แล้วดังนั้น การที่จะเป็น0ได้ก็คือ x กับ y มีขนาด เท่ากันนั่นเองก็หมายความว่า G กับ D นั้นเป็นจุดเดียวกันนะคะ ก็จบตามต้องการนี่คือการพิสูจน์ขากลับเนาะ ดังนั้นนะคะทฤษฎีบทเมเนลอสที่เป็นขาไปกับขากลับเราก็เลยใช้ข้อความเป็นก็ต่อเมื่อแทนหมายความว่ากรณีที่จุด3จุดนะคะอยู่บนส่วนต่อ ของรูปสามเหลี่ยม ABC เราจะกล่าวว่า DEF นะอยู่บนเส้นตรงเดียวกันก็ต่อเมื่อนะเราใช้ก็ต่อเมื่อแทนได้เลย อัตราส่วนนะคะ A ในที่นี้เขา มาลากรูปใหม่ อันนี้นักเรียนจะงงไหมนะวิธีการไม่ต้องงงก็คือให้เอาจุด A คือจุดที่เราจะตรึงเอาไว้แล้วกันเนาะ แต่ทีนี้เนี่ยรู้สึกว่า DEF มันไปขยับคนละรูปนะถ้านักเรียนงงครูว่าใช้รูปเดิมของเราจะดีกว่าเนาะ A B แล้วก็ C ส่วนอันนี้เป็นจุดที่เป็นด้านต่อแล้วครูก็จะใช้เป็นสีน้ำเงินตัดแทนแล้วกันเนาะชื่อว่าจุด D E F นักเรียนจะไม่งงรูปนะคะ ก็ต่อเมื่อไหร่ งั้นถ้าเราจะเขียนนี้ก็จะกลายเป็น AD ใช่ไหม AD ต่อ DB คูณด้วย BF เลยนะ BF ต่อด้วย CF คูณด้วย CE ต่อด้วย EA เท่ากับเลข 1 จริงๆแล้วพิสูจน์มาขนาดนี้แล้วนะคะถ้าเป็นไม่ได้พยายามใช้รูปเดิมดีกว่าเนาะเราก็จะได้เห็น จุด D จุดอะไรเมื่อสักครู่นี้แต่ว่าไม่ต้องกังวลใจนะถ้ารูปมันเป็นอย่างอื่นนะหรือมันหมุนพลิกเป็นลักษณะรูปที่เราเห็นทางด้านขวามือก็ไม่ต้องไปสับสนวิธีการก็คือพยายามไปหาจุดตรึงนะคะจุดไหนที่จะเป็นจุดตรึงของเราคือเริ่มหมุนที่ไหนนั่นแหละก็คือจุดเริ่มต้นก่อนหาจุดนั้นให้เจอนะคะแล้วทิศของเขาก็จะเป็นทิศทวนเข็มนาฬิกานะคะ ทีนี้ ในส่วนของ บรรยายนะคะ อธิบายเนื้อหานั้นก็ได้เสร็จสิ้นไปแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างนะคะว่าตัวอย่างการนำไปใช้เนี่ยนะมีอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวเราจะมีวิธีทำให้นักเรียนลองดูตามนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเจอกันที่ ตัวอย่างนะคะ